สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Thanyanyont PNT นะคะ จะพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับ Honda Lead นะคะ 125 cc มอเตอร์ไซค์ของคนมีเจ้าของ จะมีอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้เดี๋ยวฉันจะพาไปชมกันนะคะ มาต่อที่ไฟเลยนะคะ ไฟด้านหน้านะคะจะเป็นไฟ LED เท่นะคะส่องสว่างแต่ไกลขับขี่มั่นใจยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ ESP 125 cc พร้อมต่อที่ตัวนี้เลยนะคะ ที่แขวนของอเนกประสงค์แบบพับเก็บได้ ใช้งานได้หลากหลาย เท่มากเลยค่ะ มาดูตัว console box นะคะ ตัว ESC Socket เก็บของที่คอนโซลขนาดใหญ่นะคะ พร้อมช่องชาร์จไฟสำรองให้คุณไม่พลาดทุกการเชื่อมต่อนะคะ เหมาะกับ วัยรุ่นสมัยนี้เลยนี่นะคะ เรามาดูถังน้ำมันกันบ้างนะคะ ตัวนี้ความจุ 6 ลิตรเลย เติมง่ายสะดวกนะคะ เติมตัวนี้จะเติมเป็นด้านหน้านะคะ ง่ายสะดวกนะคะ ไม่ต้องลงจากรถเราก็สามารถเติมน้ำมันได้นะคะ ตัวนี้ เรามาต่อกันด้วย U-Box เลยนะคะ ตัวนี้มีขนาดใหญ่มาก ของเยอะแค่ไหนก็สบายด้วยช่องเก็บของใหญ่ใต้เบาะขนาดใหญ่จุถึง 37 ลิตรกันเลยทีเดียวค่ะ เก็บได้ทุกอย่างนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นแหลกท้ายขนาดใหญ่ติดตั้งมาให้พร้อมตัวรถเลยนะคะ ขนของได้เยอะมากจุใจเลยค่ะตัวนี้ มาต่อกันด้วยไฟท้ายเลยนะคะ ไฟท้ายตัวนี้ปัดเปรียวมากส่องสว่างให้เห็นทุกมุมมองเลย ไงคะ ไฟท้ายใหญ่ปัดเปรียวเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจวัยรุ่นไหมคะ ตัวนี้นะคะก็เป็น Lead 125 cc นะคะ ขับขี่มั่นใจปลอดภัยนะคะ มอเตอร์ไซค์สำหรับคนมีเจ้าของเลยตัวนี้นะคะ วันนี้นะคะก็ธานยานยนต์ขอลาไปก่อนนะคะ รอบหน้านะคะ จะพาไปแนะนำรถรุ่นไหนนะคะ คอยติดตามกันได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ